วันนี้มาเป็นพิธีกร Thai ประกันชีวิตนะครับ มีโอกาสมานอนที่โรงแรม รอยัลคลิฟ บีช รีสอร์ท เนี่ยนะครับ มาลองดูกันว่าสภาพห้องวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ เป็นห้องสูทเลยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ที่นั่ง โต๊ะใหญ่ขนาดนี้แต่อยู่คนเดียวครับขอโทษ ห้องน้ำใหญ่ได้อีกนะครับ มี2อ่างล้างหน้า มีโต๊ะแต่งตัว มีอ่างอาบน้ำ มีที่ยืน shower มีสุขา เต็มไปหมดใหญ่มาก งานพิธีกรเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เราได้ประสบการณ์ดีๆมากมายเลยนะครับ เหมือนเช่นที่ผมได้ที่ Pattaya ในวันนี้นั่นเองนะครับ